ถ่ายตั้งแต่ตอนประคองมาเลย
นั่งเลยนะ จับจับเองนั่ง เดินไปอีกนิดเดินไปอีกนิดนึง อีกนิดนึงพยายามนิดนึงโอเค
ไหน
พ่อพ่อนั่งได้ไหม
นั่งค่อยๆนั่งเหยียดขาได้ไหมอะไรนั่งเหยียดขาได้ นั่งเหยียดขาเลยนะ
ค่อยๆนั่งค่อยๆนั่งไม่ต้องรีบ
เมื่อก่อนแกก็เดินได้ลูก
อันนี้ใส่แพมเพิร์สหรืออะไรเนี่ย
ใส่แพมเพิร์สค่ะ
ว่าแล้วนึกว่ากระดอใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
แกอ้างฉี่ไม่อยู่
หัวตกใจเฮียแม่งหัวมาใหญ่จังแพมเพิร์สนะ
ค่ะ
โอ้กูเมื่อกี้เห็นปั๊บโอ้โหแม่งเบ้อเร่อเลยมา
เหยียดเท้าได้ไหม
แรงยังไม่ฟื้นเลยกู เป็นอะไรมามันก็เจ็บตามคนแก่แล้วมั้ง
ไม่ตอนแกตอนแรกแกแกเป็นแล้วกินยานี่หายเดินได้พูดได้แล้วลูกตายเมื่อกุมภาน้องไอ้คนนั้นอ่ะ
อ่ะพอนะ
พอลูกตายแกเดินไม่ได้เลย
แป๊บหนึ่งนะพ่อนะ ค่อยๆนะพ่อนะ หลับตาด้วยพ่อนะ ทำจิตเป็นสมาธิหลับตานะหลับตานะหลับตานะทำจิตเป็นสมาธิหลับตาเลยนะหลับตานะ หลับตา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 ละอิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสโนมนังสุขังไอโตนะโมพุทธายะทเวสโนจตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสสะพุสะพุทธังหลังพุทโธทเวสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเบเตเบเตสิเลสิเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายังติข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอะไรที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายนะสำแดงไหมครูบาอาจารย์ลงมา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 ครูบาอาจารย์ลงมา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 อนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปติเปติสเลสิเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปติเปติสเลสิเลอนะยันโตอนะยันโตลงมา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 ครูบาอาจารย์ลงมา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 ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ลงมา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 เลยลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยครูบาอาจารย์ลงมาลงมาลงมาอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปติเปติสเลสิเลอนะยันโตอนิจกายเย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 อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปติเปติสเลสิเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์กจรบัญจรบัญจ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 บัญเวสะภุสะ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 วิญญาณลูกหรือเปล่านะถ้าจะอยู่นะออกไปซะนะครูบาอาจารย์เวสะภุสะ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 เกิดจันเกิดจันเกิดจันเวสะภุสะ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 สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะละกุบาระยะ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 กุบาระยะระกุบาระยะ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 ระกุบาระยะระยะระสะภุสะเวสะภุสะค่อยลืมนะลุงนะ
หูแกดังเหมือนน้ำตกเลยอาจารย์
ลุง ฮะ
หูแกดังแกบอก
หูแกดังเลย
ดังเหมือนน้ำตกเลยพูดค่อยไม่ได้ยินค่ะ
ฮะ อ่ะค่อยๆค่อยๆยกขาก่อน ยกขา ยกเลย ยกเลยเออยกอันนั้นแหละยกเลยเป็นไงยก ยังไง
ไม่ค่อย
เอายกได้ไหมยกดิเออนั่นแหละก็ยกได้เนี่ย เออเอา
ขาดได้แล้ว
ยกขาได้แล้วเป็นไงงงไหม งงนี่ไอ้ยกขาได้แล้วเอามาใหม่ดิงงไหมยกขาได้แล้ว
ยกขาได้ละงง
ยกขาได้แล้วงงเลยเมีย
เออ
ยกขาโชว์เมียหน่อยเออแม่มาหากูนี่แม่แน่นอนจริงๆเลยไม่ต้องมาหากูบ่อยนะไอ้เหี้ยกูเหนื่อย
เออ ให้ให้แกพูดทีแกไม่ค่อยพูดเลย
ไหนพูด ไม่ค่อยพูดพูดกับผมหน่อยเป็นไงเริ่มโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคอุ้ยพูดได้แล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอเคโอเคไหม
พูดดิ
โอเคครับ
โอเคไหม
หาย
โอเคครับ
เออ
หายครับ
หายครับที่หายครับ
หายครับ
เฮ้ยเฮ้ยแม่ หายครับหายครับ
หายครับหายครับ
อย่าอ่อนแอนะกลับไปเด้าเมียให้ได้รู้ป่ะกระดอแข็งไหม
นอนด้วยกันไม่ได้ตั้งแต่สามเก้าอ่ะตั้งแต่สามเก้าน้อยด้วยกันไม่ได้เลย
ไม่ได้ละ โอ้ สามเก้าไม่เคยเด้ากันเลย
ไม่ได้เลยนอนกันไม่ได้ห้องใครห้องมัน
ว่าแล้วทำไมถึงเดินไม่ได้ มันเดินไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะมึงไม่ให้เขาเด้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งตั้ง
โล
ตั้งกระบอกผ้ามาแปดรอบพอต่อสามเก้ามา
โอ้ โอ้ โอ้ยเอายกขาโชว์หน่อยยกนิดนึงนิดนึงเอาเอ้ยแม่
คัตมาดดิพ่อ
ขัตมาดิขัตมาดิพ่อโอ้ย
คัตมาดดิ
ขัตมาดิ
เอาคัดดิ
เอา
เอาคัด
สุดยอดเฟี้ยวจัด
เนี่ยหูหูแกดังเนี่ยอยากให้หายเป็นดังน้ำตก
มาแล้วเนี่ยเอ้ยเขาคุยได้แล้วยิบหาย
พูดพูดดิ
จัดไปสักนิดนึง
ใกล้กันไม่ได้เพราะ
อ๋อเฮ้ยรุ่นนี้
อะไรจะเกิดรู้หมดเนี่ย
รุ่นนี้ไม่แข็งแล้วกูบอกให้
ไม่ตั้งอะไรตั้งอะไร
แข็งไหมแข็งไหม
ตั้งอะไรอะไรไม่มีหรอก
เออโอ้ย
ห้องใครห้องมัน
เอานะลุงนะผมปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปแล้วนะลุงนะหายหายหายนะเราไปเราไปหัดเดินนะ
อยากให้ลูกสาวนู่นน่ะหาย
โอเคนะเอ้าค่อยค่อยลุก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 หน่อยลุกหน่อยลุกหน่อยลุกโชว์หน่อย
จานตัก
ลุกลุก ลุกหน่อย ลุกโอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยลุกได้
โอ้ยลุกได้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 ปล่อยอ่ะลุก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 เองลุกเองเอาลุกลุกอ่ะมาจับผมก็ได้อ่ะค่อยๆลุก ลุกเลยเออเอาลุกได้ดิลุกลุกได้เอาลุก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 เออลุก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 เลยลุกเลยลุกเลยลุกลุกค่อยๆยันลุกลุกเออลุกจับไว้จับไว้เออลุก
เฮ้ยลุกได้เฮ้ย หาย
ค่อยๆนะค่อยๆพาเขาเดินด้วยล่ะอ่าค่อยๆลุกนะลุกลุกยันขาข้างนี้มีแรงอยู่แล้วอ่าค่อยๆลุกลุกแล้วลุกต้องลุกให้ได้ ลุกต้องพยายามลุกให้ได้นะลุกนิดเดียวนิดเดียวลุกนะอ่ะพองค่อยๆประคองนิดนึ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 งให้เขาช่วยเขาก่อนเขาซนก่อนอ่ะเขาหยุดจับเองจับอ่ะลุกค่อยๆลุกลุงลุงหายแล้ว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 เอาพลังผมไปลุงหายแล้วเอาพลังยักษ์ไปลุกมาลุกมาเอาพลังยักษ์มาเอาลุกมาลุกมาค่อยๆจับเขาฉันลุกมา ลุกมาลุกมาเลยลุกมาลุกมาลุกมาเออลุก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 มาลุกเออค่อยๆลุกเออลุก ลุกลุกค่อยๆขาค่อยเออค่อยลุกมาลุกมาค่อยๆเดินตรงค่อยๆลุกลุกเออ ยืนตรงค่อยๆยืดสันหลังลงนะเพราะไม่ได้ไอ้นี่มานานลุกลุกเออค่อยๆลุกนะพ่อนะค่อยๆลุกนะอ่ะค่อยๆค่อยๆนะพ่อนะเออค่อยชัดขาเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
เดินได้แน่
แน่ไหมแน่ไหมกูเจ๋งไหม เออกูบอกแล้วหามาหากูเดี๋ยวไม่ผิดหวังหรอก เอาหาย รู้ว่าหาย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 นะ โอเคเอา
อาจารย์ เข้าคาถาวุฒิ
ดูแล้วดูแล้ว เอาจับพาเขาจับพาเขาไปนั่งก่อนไหม
เอาเก้าอี้มานั่ง
เก้าอี้นั่งก่อนเก้าอี้ก่อนนะเออ ลุกได้กูโอเคแล้วให้เขาเดินบ่อยๆนะเฮ้ยจับหน่อยจับหน่อย
เห็นทั้งหมดที่เขาพลิกตามไม่ทันแก
ใจเล็กนี่ก็ใจร้อน
เออใจร้อนจริงๆเลย
โอ้ยกูเหนื่อยกู ไปไปให้เขาเดินบ่อยๆนะแล้วมันจะหายเลยนะก็ไปบ้านปั๊บให้เขาเดินขึ้นเดินลงต่างๆอ่ะเขาเดินได้อยู่แล้ว ไม่ยาก เขาเดินเองนะที่มากับเมื่อกี้นะตอนแรกมาประคองนะให้ดูก่อน ดู ตอนแรกอุ้มมานะครับดูตอนนี้เฮ้ยค่อยๆค่อยๆระวังกดหน้าระวังเขานี่ค่อยๆประคองเขาด้วยนะยังไงก็ต้องประคองหลังเว้ยเชื่อกูเดี๋ยวเก้าอี้มันล้มเก้าอี้มันไม่แข็งเออค่อยๆจับเขาเดินเองนะครับดูนะที่มาแบบเดินไม่ได้นะครับดูตอนนี้นะครับ ตอนมานี่ประคองมาหามานะครับผมนะดูหลังจากนั้นนะครับผมนะไม่มีหน้าม้านะครับที่กูบอกนี่ฮะ หน้าม้าไหมหน้าม้าไหม ไม่มีหน้าม้านะครับไม่มีหน้าม้านะอุ้ย กูถือกล้องเองเลยเนี่ย นะเป็นไงเป็นไงเป็นไงเห็นไหมเริ่มแล้วครับผมนะเขาเดินเขาเองนะครับเขาบอกเขาเดินเขาเองนะ เมื่อกี้ขยับขาไม่ได้ครับตอนนี้ขาดีขึ้นนะครับลงมาแล้วนะ ตอนนี้เดินคนเดียวปอเลยนะ ดูแล้วมารถเข็นนะครับผมให้ดูแล้วกันนะครับตอนนี้เขาดีขึ้นนะครับผมก็ดีใจแล้วกันที่หายนะ สำหรับเคสนี้นะครับผมเนี่ยมันก็เป็นบุญกุศลแล้วกันที่ได้สร้างไว้นะก็กูอุทิศให้กับลูกศิษย์กูทุกคนแล้วกันพอค่อยจับแกบันไดมึงประคองบันไดนะระวังนะบันไดมันมันมันต่างระดับนะเอออย่างน้อยเขาก็เพิ่งเพิ่งจะเริ่มฟื้นนะ ดูแล้วกันครับดูนะ ดูในสิ่งที่แบบความมหัศจรรย์นะครับที่บอกนะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ มันคือความสามารถนะครับสันทิฏฐิโกเว้ย นะ มันคือความเฟี้ยวบุกสว่างบุคคลนะ เดี๋ยวนี้เฮ้ยเกะกะ ดูนะครับผม บันไดระวังบันไดระวังบันบันไดระวังเลยนะ ค่อยๆจับดีๆบันไดค่อยๆประคองดีๆเพราะลุงแกบันไดแกเพิ่งจะเริ่มเดินได้ ลุงอย่าเพิ่งห้าวหาญอย่าเพิ่งฮึกเหิม ค่อยๆก่อนค่อยๆอ่าค่อยๆประคองเมื่อกี้ออกไปเออค่อยๆละแล้วเดินเองเอออย่างนั้นได้อยู่ เดี๋ยวลุงไปเดินที่บ้านนะลุงนะลุงหายแล้วลุงหายแล้วลุงหายแล้วนะลุงนะ ค่อยๆก้าวอ่าค่อยๆก้าวขาดูขานะดูขาเห็นไหมดูขาดูขานะ ดูข่าวนะดูข่าวนะเห็นไหมตอนแรกเขาลากมาเลยนะครับผมนะ อืม เออ เห็นเขาเดินได้นะครับดูนะ มันคือความความสุขอย่างหนึ่งของผมแล้วกันนะครับมันคือความสุขอย่างหนึ่งของผมแล้วกันนะ ก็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 เอาก็เอาให้ดีๆอ่ะเดี๋ยวให้พ่อต้องกายภาพบำบัดเขาอย่างนั้นแหละ พักฝึกเดินในไหวแล้วเขาเดินได้แน่นอนนะเพราะว่าขาเขา ก็เดี๋ยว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 โทรหาผมแล้วกัน ดูนะครับดูนะตอนแรกมาครับเดินไม่ได้เลยหามาแบกมานะครับผมนะ เราเริ่มกลับเขาเริ่มกลับขาเขาได้แล้วนะครับเขาเริ่มกลับขาเขาได้อะไรต่างๆเขาได้นะมันคือวิวัฒนาการต่างๆนะครับที่เป็นเป็นความสุขของสำนักวิมานอสูรอย่างหนึ่งนะ ง่ายๆสบายๆนะครับที่ผมบอกนะ เห็นไหม อ่าดู เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมครับเห็นมันคือความสุขของทุกคนนะครับเห็นไหม เดี๋ยวกลับไปนะครับกลับไปแบบมีความสุขโซ่ลงโยชูนิ้วโป้งหน่อยยกมือก่อนยกมือนิ้วโป้งหน่อยชูนิ้วโป้งก่อนนะ เป็นไงสุดยอดไหมกูสามารถทำให้คนเขาดีขึ้นได้นะกูภูมิใจแล้ว